ครับก็เดี๋ยว ผมจะมาต่อเรื่องการทำ layout นะครับหรือ setting out นะ การวางตำแหน่งต่างๆ ตำแหน่งเสาเข็ม ตำแหน่งอะไรพวกนี้นะฮะ วิธีการทำยังไงนะครับ นะครับ เบื้องต้นนะ เราตั้งกล้องอะไรได้เรียบร้อยนะฮะ โอเค เราไปที่เมนูนะครับ กดเมนูนะ มันก็จะมีคำว่า layout ใช่ไหมครับ layout นะ เราก็กด เอฟ สาม layout นะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาเลือกไฟล์เนี่ย ไฟล์ข้อมูลที่เราเก็บไว้ข้างในนะ อาจจะกด list ขึ้นมานะบางทีเรามีไฟล์อยู่ก็เรียกขึ้นมาใช้นะ ไฟล์ข้อมูล นะครับ ผมเลือกไฟล์นี้ขึ้นมานะครับปุ๊บกด enter นะครับ วิธีการนะครับคล้ายๆกับการทำ data collect นะครับ เอฟ หนึ่ง จุดตั้งกล้อง เอฟ สอง backsight นะครับ เอฟ สาม คือ layout นะ เริ่มจาก เอฟ หนึ่ง ก่อนนะไล่เรียงกันไปนะครับ จุดตั้งกล้องนะครับ อันนี้ พี ที คือชื่อจุดใช่ไหมครับ สามารถกด list ขึ้นมานะครับ มาเลือกชื่อจุดได้ว่าใช้จุดไหนครับ อันนี้ผมใช้ บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม หนึ่ง นะ ผมก็ เลือกเอานะ กด เอฟ สี่ นะครับ enter นะ พิกัดตามนี้ใช่ไหมครับ กด yes นะ ความสูงเป้า ความสูงกล้องนะครับ instrument height นะ ความสูงจุดตั้งกล้องนะครับ ถูกไหมนะครับ ทีนี้ backsight นะครับ ก็ backsight นะ แล้วเราก็ สามารถจะกด list ขึ้นมาได้นะ ใช้ข้อมูลต่างๆได้นะ เช่น ถ้าสมมติ backsight นะครับ backsight กด enter เข้าไปนะฮะ พิกัดตามนี้ใช่ไหมกด yes นะครับ แล้วเราก็เล็งไปยัง backsight นะ เล็งไปยัง backsight นะครับ ครับ อ่า แล้วก็กดตกลง นะ อันนี้บางคนก็ backsight ด้วยค่าพิกัดนะ backsight ค่าพิกัดทำยังไงนะ นะครับ อ่า ทีเราก็กด กดอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ใส่ค่าใส่ค่าเข้าไปนะฮะ หรือ หรือว่าเราบางทีเรา backsight เนี่ยเราเรามี อยู่นะฮะ เราก็มาเลือกนะครับ backsight ตัวนี้นะฮะ ครับความสูง หนึ่งจุดห้า นะปั๊บนะครับ อ่า เขาจะคำนวณนะคำนวณ นะครับคำนวณมุมคำนวณระยะให้นะฮะ อ่า นะครับ แล้ว backsight นะครับ ครับกด list ขึ้นมานะครับ เลือก นะครับปั๊บนะครับ เล็งเล็ง backsight นะฮะ เล็งไปทาง backsight นะครับ แล้วก็กด yes นะครับ นะครับ แล้วก็ ถ้าจะวางตำแหน่งนะครับ ก็ layout นะ เอฟ สาม นะครับ กดเลือกข้อมูลที่จะวางขึ้นมานะฮะ ผมใช้ข้อมูลสุดท้ายนะครับ กด enter นะฮะ พิกัดตามนี้นะครับ ความสูงเป้าตามนี้นะครับ ครับ จากนั้นนะครับเขาก็แสดงค่ามุมนะครับ แล้วก็ระยะทางที่ที่คำนวณได้นะครับ เราให้เรากดที่ angle ก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็สังเกตตรงบรรทัดนี้นะครับ ที่เขียนว่า D แล้วก็ เอช อาร์ นะครับทำค่า ดี เอช อาร์ ให้เป็น ศูนย์นะครับ โดยการหมุนกล้องนะคลายแคมแล้วก็หมุนกล้อง ครับ ให้มันใกล้ศูนย์ที่สุดนะครับ นะครับนะครับ จากนั้นกดพอได้ได้มุมได้แนวนะครับ กด disk นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับเพื่อเช็คระยะนะ อ่า นะครับ อันนี้คือระยะนะครับที่ยิงได้นะครับ ส่วนนี้คือผลต่างทางระยะนะครับ ก็คือพอดีนะฮะ ไม่ไม่มีนะฮะ ซึ่งเราสามารถจะ กดโหมดซ้ำนะ ให้ยิงละเอียดละเอียดหน่อยนะ นะ คือขั้นตอนนี้เราเราไม่เราไม่หมุนกล้องนะฮะ เราแค่ให้คนถือโพลเนี่ยเดินเข้าเดินออกเฉยๆนะฮะ อ่า ครับ ครับ ค่าติดลบนะ ค่าดีติดลบแปลว่ามันต่ำนะฮะ เราก็ต้องกระดก telescope ขึ้นนะ นะครับ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ พอค่าได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะกด กด N กดปุ่มนี้ครับ เช็คพิกัดได้เหมือนกันนะ กลับไปกลับมานะฮะ นะ นะครับ ถ้าเรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่มปุ่ม next นะฮะ ส่วน เอ็น พี กับ P เนี่ยไว้เปลี่ยนประเภทของเป้านะฮะ กดแล้วเปลี่ยนประเภทของเป้านะฮะ อ่า ถ้าจุดนี้เรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่ม next นะครับ เราก็จะหาชื่อจุดอื่นๆต่อไปนะฮะ กด list ขึ้นมาเลือกจุดอื่นๆได้นะครับ นะ โอเคครับ อันนี้เป็นการทำ layout นะครับ